สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชม channel PHUTAN อยู่นะครับ ตอนนี้เราเจอกันที่ตี๋น้อยสาขากิ่งแก้วนะครับ ผมเพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นาน เข้ามา
ใส่ชุดดำเนาะ
เดินบิณฑบาตเอาตาละปัดมาบังน้ำตา
สันคอหมู เล็กกลางใหญ่
เอาสันคอหมูใหญ่ เฮ้ยแต่แปลกนะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ฮิตตี๋น้อยแล้วอะทำไมมันคนน้อยไว้เนี่ย
มันเพิ่งจะกี่โมงร้านเพิ่งเปิดเมื่อกี้อะ
อ๋อ ปกติคนมันต้องเยอะแล้ว
หมดได้อะอันนี้
แล้ววันนี้มันเป็นวันแบบเงินเดือนออกแบบเต็มแล้วก็เป็นวันหยุด
มันยังไม่ถึงเวลากินหรือเปล่าเขากินกันกี่โมง
เกี่ยวครับ
ทำไมมันดูวุ่นวายจังวะมึงกับกูเนี่ย เคยกินไหมเนี่ย
ไม่ไม่กินนานมากเลยตี๋น้อย
มึงเล่าประวัติตี๋น้อยดิ
อ๋อ
ระหว่างที่รอ
สมัยก่อนเนี่ยมีครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวคนจีน มีลูกเจ็ดคน มีผู้หญิงสี่คนเป็นคนโตหมดเลยนะหนึ่งสองสามสี่นี่ผู้หญิงหมดเลย
นะ
ส่วนคนที่เจ็ดเนี่ยก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน คนเล็กสุดพ่อแม่ก็ตั้งชื่อเรียงเลย ตั้งชื่อเรียงเลยหนึ่งสองสามสี่เป็นชื่ออย่างนี้เลย แล้วส่วนคนที่เจ็ดเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งชื่อว่าน้องเจ็ดนะเขาตั้งชื่อว่าตี
เหรอ
เออ แล้วตีมันตัวเล็กก็เลยเรียกตี๋น้อยนี่แหละแค่นี้ไม่มีเหี้ยหรอกเออแต่กูร้องเพลงให้ฟังปะล่ะ เดินบิณฑบาตเอาตาละปัดมาบังน้ำตา ท่องบทสวดอิติปิโส พุทโธภควา โอการดาเคยเป็นแก้วตาตอนนี้แก้วแตกไง กูไปตักของทอดก่อน
อะไร ของทอด
กินขำๆ ของทอดครับ มันจะมี มีพระรูปหนึ่งขึ้นมา พระรูปเนี้ยเขาก็ไม่ได้มีที่นั่งเลยเขาก็ยืนมีผู้หญิง ไม่รู้ผู้หญิงหรือเปล่านะขึ้นมายืนข้างพระจังหวะที่ยืนข้างพระนั้นก็ไม่ได้แค่นะอ๋อแต่งคอสเพลย์เพราะคนแต่งคอสเพลย์แหละสักพัก ผู้หญิงคนเนี้ยตั้งใส่หูฟังแล้วมันเต้น
เต้นเลยเหรอ
แล้วพระก็อยู่เนี่ย แล้วก็เต้นอยู่ข้างพระอยู่บนรถไฟฟ้า
จริงเหรอ
เออที่กูนั่งมองโอ้มึง
ไม่ตกใจเหรอ
ใจมึงสุดจริงว่ะแล้วก็เต้นแบบมือแบบออกเลยนะกูขึ้นจะกระโดดทางนะ นี่ในออสเตรเลียเอาไปจุ่มๆหน่อยๆนะครับไม่ต้องให้มันแบบเรียกอะไรไม่ต้องให้มันนานมากมันจะได้ไม่แข็ง ให้นุ่มๆดูดูดู อืม จิ้มน้ำจิ้มเข้าไป อืม
ดูเป็นแบบ เหมือนแบบไปกินชาบูที่ญี่ปุ่นไหม
สุดยอด
แล้วเราก็ต้องแบบถ่ายตลอด
ซ้อมซ้อม
ซ้อมไว้
อืม
ทำคอนเทนต์แล้วเดี๋ยวพอแบบไปตรงนั้นไม่ตื่นเต้นแล้วทีเนี้ยมุกที่เรานัดกันไว้เนี่ยก็คือเยอะนะ
อืมจดจดไว้เยอะด้วย
จดไว้เยอะเลย เล่นไม่ถูกเลยทีเนี้ย
อืม ซ้อมซ้อมครับซ้อม
ของทอดเนี่ยก็ดี
อืม
เยอะเต็มเลยอ่ะ
ตอนมึงเข้าโรงพยาบาลเนี่ยมึงกินอะไรวะ
ไข่ดิบ
ไม่ใช่หมายถึงว่าอาหารในโรงพยาบาลอ่ะ
ข้าวต้ม
ทุกมื้อเลยเหรอ ไม่มีอย่างอื่นเลย
ข้าวต้มกับไก่
ไอ้สัส
ไก่ทอด
มึงไม่บอกเขาว่ากูกูเข้าโรงพยาบาลเพราะแดกไก่ดิบมาหมอยังเอาไก่ให้ผมกินอีกเหรอ
กินอย่างเดียวเลยมึงหิวปะเนี่ย
ขออนุญาตกินตับนะครับ
โอ้วากาเมะ วากาเมะแดกกินดิบได้ปะ
ได้ ไม่กล้า อืม
น้ำเลย ไปตักน้ำอ่ะ
อ่ะ
น้ำเก๊กฮวย
อันนี้มีแฟนต้าครับโอ้อันนี้น้ำเปล่า อันนี้น้ำเก๊กฮวยอันนี้น้ำส้ม จีพีชโหอันนี้เลยทีเด็ดอันนี้ทีเด็ดตามมาดูครับนี่ทีเด็ด อันนี้ทีเด็ดเลยอาชีพ summoner น้ำอัญเชิญเย้ยน้ำอัญชัน
อร่อยอร่อยจนหน้าแดง
อืม
ของฟรีเรื่องมากเลย
กูไปขอไว้
ขออะไร
ขอให้แม่คุณนิม
ขอขอเลิกกิน
เรื่องไงวะเรื่องไง
อันนี้มันเล่นยังไงนะ
เรื่องไงวะไม่กูบอกกูต้องบอกว่ากูไม่กินไม่กินตับเพราะอะไรแม่กูนิมถ้าแม่กูนิมขอไว้
อืม ขอให้เลิก
ขอให้ไม่กินตับเหรอ ขอกินด้วยเอออย่างนี้
ระเบิดระเบิดลิ้น
เออ
เมนูระเบิดลิ้น
อาวุธชีวภาพ
เมนูระเบิดลิ้น
พร้อมเผื่อไปกินทาโกยากิก็จะเป็นมันแล้วแหละ
โอ้ยเฮ้ยเขาเปิดเพลงตีน้อยแล้ว เต้นเร็ว แล้วก็ มา
แต่กูขอคิดก่อน
หมูสามชั้นนี่มันคล่องคอจริง
เออ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
ไอ้เนี่ย
เอาเรื่องอ่ะ
เต้าหู้อะ
เออ
แล้วทำไมมึงถึงแดกล่ะไอ้ตายไม่รอให้มันเย็นก่อน
กูร้อนร้อนมากไม่ลง
พูดเหี้ยไม่รู้เรื่องเลย
เรื่องอาวุธชีวภาพ
รู้สึก มันมาจังหวะที่แบบ มัน late game แล้วอะ
บัฟเราบัฟดิ
มัน late game แล้วมันจุกอะใส่ไปก่อนแล้วกันแต่กินไปเรื่อยๆก็น่าจะหมด
ขำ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 
อิ่มแล้วอะ ก็ควร จริงๆกะเพราก็อิ่มนะ
แต่กะเพรามันไม่ได้จิ้มไง
เฮ้ยเพลงสองรักว่ะเติมกลับไปห้องซ้อมกันเดี๋ยว
วัวตีน้อยอกหัก
ผักคมเหรอ ใครจะหมดแล้ว
อะไร
ใครจะหมดแล้วเนี่ย เห็นหมดนะ
เนื้อไม่หมดหรอก
หมด
แต่หมูว่าหมด
แต่กูเคลียร์ให้เอาห่าแล้วมาสุขภาพมึงดูดิ
ฝ่ามือเทวดา สำหรับวันนี้ ทางเราต้องขอม้าไปก่อน
ช้าไปก่อนแค่นั้นแหละ
ลาไปก่อน
ไม่ใช่มันต้อง
อะไร
มาว่าเร็วแต่ลาเร็วกว่าเพราะว่าลาไปก่อนเป็นอย่างนี้
ทุกคนรู้ไหมครับ ว่าม้าที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน
คุณลูกค้ามีเบอร์สมาชิกไหม
ไม่มีครับ
สะดวกชำระเป็นเงินสดหรือสแกนจ่าย
เป็นสแกนนะ
ขอเชิญหมายเลข บี ศูนย์ ศูนย์ สอง บี ศูนย์ ศูนย์
อิ่มไหมวันเนี้ย
อิ่มอิ่มกว่านี้อีกแล้ว